Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels. Some people want to kill their sorrows.
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์นะครับวิธีการ แชร์สินค้าหรือว่าแชร์ สินค้าในแอป Fingo ของเราเนี่ยสำหรับคนที่มีลิงก์แล้วนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆเขาช้อปปิ้งนะครับได้ยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิค ซึ่งปกติแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นเทคนิคครับ ซึ่งเป็น เรื่องปกติที่เราชอบแชร์อยู่แล้ว ถ้าเราชอบอะไรสวยๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่หน้าแอป Fingo นะฮะ นะครับ สมมติว่า เพื่อนๆอยากจะแชร์เรื่องของ อะไรดีนะครับ ก็เลือกดูนะครับกระเป๋า นะครับ เดี๋ยวผมแชร์เรื่องเครื่องนวดแล้วกันนะครับ นะฮะ โอเคก็กดเข้าไปครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ คนที่มีลิงก์แล้วนะครับ จะได้ผลตอบแทนเมื่อมีคนซื้อนะครับ นะฮะจะเห็นไหมฮะ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ผลตอบแทนสูงสุดก็คือ สามสิบ บาท หมายความว่าถ้ามีคนซื้อ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าชิ้นนี้นะครับ เราแชร์ภายใต้ลิงก์ของเรานะครับ เราจะได้ สามสิบ บาท โดยที่เราไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องกักตุน ไม่ต้องจัดส่งนะครับ เราเหมือนกับเป็นเจ้าของห้างนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ เมื่อเราแชร์ไปผลตอบแทนหรือว่าผลประโยชน์มันก็จะเกิดขึ้นนะครับ วิธีการแชร์นะครับ จริงๆก็ตัวนี้ก็ดีนะครับ มีวิดีโอมีอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ วิธีการแชร์ก็ง่ายๆครับ กดที่แบ่งปันนะครับ มุมขวาเนาะ มันจะขึ้นมาว่าถ้าวันนี้เราแชร์เราจะได้ประมาณ สามสิบจุดสามเก้า นะครับ เสร็จแล้วให้เราแชร์ Facebook ถ้าเราจะแชร์ Facebook เราก็กดแชร์ที่ Facebook นะครับ มันก็จะวิ่งไปที่ Facebook นะครับ นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็จะเขียนอะไรสักหน่อยก็ได้นะครับ นะฮะ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดโพสต์นะครับ ปกติ นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะแชร์ไปที่ ไลน์นะครับ แล้วก็กดที่ ไลน์นะครับ แล้วก็ กดแชร์ไปนะครับ แต่ทีนี้ในการแชร์ใน ไลน์เนี่ย มันจะหัวข้อมันจะสลับกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ กดเลือกกลุ่มที่เราจะแชร์หรือเพื่อนนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ นี่ฮะ มันจะสลับกันเห็นไหมนะครับ ให้เรากดไปก่อนนะครับ แบบนี้ก็ได้ ถ้าเราแบบขี้เกียจจัดนะฮะ กดไปแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ถือว่าได้แชร์แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ให้คัดลอกนะครับ เพื่อนะครับจะแต่งข้อความนะครับ นะครับแล้วก็คัดลอกแค่ตัวหนังสือนะครับ อ่าแล้วก็ลบตัวหนังสือไปตอนแรกแล้วก็เอามาวางบนหน้าลิงก์ของ ยู อาร์ แอล นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางแล้วก็โพสต์ นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้แล้วนะครับเมื่อมีคนกดซื้อนะครับ กดเข้าไป ซื้อมันก็จะวิ่งไปหน้าของ Fingo นะครับแล้วก็มีรหัสของเรานะครับเมื่อเขาซื้อไปเราก็ได้รับคอมมิชชั่นนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่านะครับนี่มันก็จะถ้าเรามีแอปแล้วมันก็จะเด้งไปที่แอปเลยแต่ถ้าบางคนไม่มีแอปเขาก็จะให้โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับ เป็นแอปที่ช่วยทำการตลาดเราได้ค่อนข้างจะดีเลยนะนะครับหน้าที่เราก็คือโพสต์โพสต์โพสต์อย่างเดียวนะครับแต่ก็ดูวิธีการโพสต์นะครับหาวิธีแนวทางการโพสต์แล้วก็ทำตลาดของเราเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับว่าทุกการแชร์ จะนำมาซึ่งรายได้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้เพื่อนๆสนุกกับ Fingo นะครับแอปพลิเคชันทำเงินนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.